แถวนี้ก็เรียกย่านถนน Banshoji ครับ เป็น shopping street ที่มีหลังคาทำให้สามารถช็อปได้ตลอดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ฝนตกหิมะตกอะไรเขาบอกว่าที่นี่ช็อป ช็อปมาเลยเต็มที่ นะ จะมีร้านซ่อนอยู่ด้านบนด้วยนะ อันนี้เป็นร้านเสื้อยืดลาย เก๋ๆแล้วครับ ผมมาเจอร้านของเล่นครับ สุดยอดวันพีซเพียบ ได้มาแล้วด้วยนี่ ได้ War Machine มาครับ มีพี่ฝากซื้อแล้วผมก็เอาเองด้วยหนึ่งอัน จัดไป ตอนนี้อยู่หน้าร้านรองเท้าครับ เข้าไปดู Nike Adidas แล้วก็ New Balance ช็อปมันเลยครับ ได้รองเท้า Adidas มาอีก สุดยอดครับที่นี่ กางเกงสวยงาม มีคล้ายๆโลตัสอยู่ตรงนี้ฮะ สุดยอดครับ เดินมันมากครับ ชิลไว้เฮ้ยครับ โอ้เจอย่านรองเท้าอีกแล้วฮะ ถึงขั้นจำจำชื่อถนนตรงนี้ไม่ได้เลยครับว่าถนนอะไรรู้แต่ว่าเราต้องชอบให้ทันเวลา นี้เป็นแมปของย่าน shopping ตรงโซนนี้ทั้งหมดนะฮะ บีกดน้ำไปก่อนผมถ่าย ว่ามีอะไรให้กินบ้าง ออกจะเป็น พิซซ่าหรือเปล่า จักรยานซึ่งมีทุกที่ยอด shopping กันมาเลยครับตอนนี้กำลังรอไม่มีใครกลับมาเลย